สวัสดีครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนนะครับยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ Pokemon Sword Shield นะครับกับ DLC ใน part ที่ 2 นะครับ The Crown Tundra นะครับเอาละครับใครๆครับก็ต้องได้เล่นนะครับตอนนี้นะครับผมได้เพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดนะครับหายไปหลายวันนะครับอยากเล่นมากๆครับนี่แบบอดทนรอมากก็จะถึงวันนี้นะครับโอเคครับวันนี้เราจะมาเล่น DLC ตัวใหม่นะครับใครที่ยังไม่ดูครับมาดูพร้อมๆกันนะครับกับตอนที่ผมเล่นแล้วกันนะครับถ้าใครครับได้ซื้อเกม Sword Shield นะครับแล้วก็ซื้อ DLC เนี่ยสามารถเล่นได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับนะฮะจากที่ผมทราบมาครับก็รู้มาตั้งแต่ DLC แรกแล้วล่ะอันนี้ก็คงจะเหมือนกันนะครับ โอเคในนี้เขาบอกว่าเรานะครับมีตั๋วของคลาวนะครับโชว์ตั๋วนี้ครับให้กับพนักงานสถานีรถไฟนะครับซึ่งอยู่ในเมืองแรกนะครับเมื่อคุณอยากจะไปที่ Crown Tundra นะครับดินแดนนะครับที่มีความลึกลับซ่อนอยู่นะครับด้วยความลึกลับนี้นะครับเราจะได้พบกับประสบการณ์ใหม่ครับที่รอเราอยู่ที่นั่นนะครับและหิมะที่ปกคลุมนั้นครับได้ซ่อนโปเกมอนในตำนานนะครับน่าสนใจมาก มันจะซ่อนอะไร <laughs> แต่เทพเนี่ยที่เห็นนะครับก็เยอะนะก็เยอะอยู่นะไม่รู้ว่าตัวละครที่มีให้เล่นเนี่ยมีหมดกี่ตัวนะผมก็ยังไม่ทราบนะฮะยังไม่ทราบเท่าไหร่ โอเคได้ตั๋วมาแล้วนะครับไป เดี๋ยวเราจะเดินทางครับไปที่สถานีรถไฟนะครับ ใครที่ซื้อมาครับอยากเล่นไปพร้อมกันก็ ดูผมได้นะครับ <laughs> บางคนแบบไม่รู้นะฮะ <laughs> มาที่เมืองนี้ครับเมืองที่เราเจอกับ ศาสตราจารย์ Professor โซเนียนะฮะตอนนี้น่าจะ ใช่ รู้สึกว่าไอ้เกาะแห่งเกาะฮอปอะไปเจอนะครับแล้วเขาบอกว่าเหมือนเขาแยกทางกับโซเนียมาที่ DLC นี้นะครับน่าจะได้เจอกับเขา โอเคปะ เอ้ยเดี๋ยวนะ ผมยังไม่จัดทีม <laughs> ผมยังไม่จัดทีมอันนี้ผมยังฟักไข่อยู่เลยเดี๋ยวนะ ขอเปลี่ยนกันขอเปลี่ยน leader ก็พอนะครับ อ่ะนี่แล้วกันเอาเอสเบิร์นไปแล้วกัน เอสเบิร์นดูง่ายสุดแล้วนะ <laughs> แต่ง่ายจริงๆเพราะว่ามันมี ability Libero นะครับมันเปลี่ยนท่าตัวเองได้ มาคุยกับคนนี้ครับ มีอยู่คนเดียว โอเคตอนนี้คุณมีตั๋วคราวฮะ คุณเนี่ยสามารถไปยังคราวทุนด้าได้นะ เป็นทุ่งหญ้าทุนด้าวันนี้คุณอยากไปที่ไหนล่ะ อ่ะนี่ครับ Crown Tundra Station นั่งรถไฟเหรอ ไออันนั้นมันนั่งอเมริกาบินไปครับอันนี้รอบนี้มันนั่งรถไฟลงมาด้านล่างนะครับ แมปส่วนเสริม ไหนดูซิเป็นยังไงอุ้ยพื้นที่ทั้งหมดมันเป็นหิมะหมดเลยอ่ะไม่มีพื้นหญ้าเลยเหรอ โอ้โห <laughs> หิมะนี่มันหิมะจริงๆนะ ปกติแล้วเนี่ยหิมะหรือว่าเทือกเขาอะไรอย่างเงี้ยสีขาวๆแล้วแต่นะครับ มันจะอยู่ในส่วนที่แบบ อยู่ท้ายสุดของเกมโปเกมอนเสมออ่ะเคยสังเกตป่ะแบบตอนช่วง Victory Road ไปที่โปเกมอนลีกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่าน่าจะเป็น DLC ตัวสุดท้ายด้วยซ้ำ เพราะว่ามันปล่อยทุกอย่างคือเทพมันเป็นขั้นสุดแล้วอ่ะ โอเคเจอกับใครเนี่ย อ๋อ โอเคชัวร์น่าจะเป็นคนเติมโปเกเด็กนะครับ นี่คงเป็นครั้งแรกนะที่คุณมายังที่ Crown Tundra ฉันพูดถูกไหม ก็ถูกครับ ฉันกำลังทำการค้นคว้าโปเกมอนแถวๆนี้อยู่ ตัวเลขของโปเกมอนโบราณนะ Ancient นะครับ แล้วก็ rare โปเกมอนโปเกมอนหายากนะครับ ได้ถูกพบเจอใน Crown Tundra เห็นไหม ถ้าหากว่าคุณได้อัปเดตโปเกเด็กหรือว่าสมุดภาพโปเกมอนเนี่ยของคุณแล้วก็มันจะสามารถช่วยฉันเนี่ยได้ค้นได้ว่าสปีชีส์ไหนตัวไหนบ้างครับ ที่ถูกพบไปแล้วนะครับครับอัปเดตตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด เดี๋ยว Crown Tundra ครับโปเกเด็กได้ถูกเพิ่มเข้ามายังโปเกเด็กของคุณ โอเค ทำให้ดีที่สุดนะ เพื่อที่โปเกเด็กจะได้สมบูรณ์ โอเค ขอบคุณมากครับ โอเคป่างั้นเราก็ ไม่น่ามีอะไรมั้ง อ่ะ งั้นออกเลยแล้วกันครับ ยังไม่เปลี่ยนชุดเลยอ่ะ <laughs> ยังเป็นชุดฟุตบอลอยู่เลยอ่ะ อันนี้มันชุด ชุดฟุตบอลใช่ใช่ใช่ใส่หมวกซาโตชิ หิมะปกคลุมทุกที่เลยนะ อ้าวใครเนี่ย มาเหอะพ่อ เลิกขี้เกียจแล้วตามฉันมาเดี๋ยวนี้ ตามฉันมา ผู้หญิงเหรอ ใครอ่ะ นี่ลูกใช่ไหมอ๋อไอ้นี่มันตัวละครที่อยู่ใน trailer นี่หว่า ชื่อพิโอนี่ หนูกำลังจะไปประจนภัยไดนาแม็กในแม็กแล และหนูไม่ได้ต้องการให้พ่ออ่ะมาเอาแต่ใจนะ หนูอ่ะมาที่นี่เพื่อ battle และต้องการไดนาแม็กซ์โปเกมอนหายาก โอ้โห หวังสูงไงจะเป็นโปเทนเนอร์งั้นเหรอ <laughs> นี่ลูกหงุดหงิดเหรอ ดูเหมือนจะเป็นคนอารมณ์ดีนะครับพิโอนี่ จริงๆเรารู้แต่แรกแล้วว่าเขาชื่ออะไรนะ พ่อรู้จักที่ที่หนึ่งที่มันจะทำให้สนุกยิ่งขึ้นนะ มากกว่าเลยที่มาเดินทางไอ้ไปยังเมืองเก่านั่นน่ะ เตรียมตัวให้พร้อมนะลูกสำหรับการใช้เวลาที่มีค่าไปกับพ่อที่เจ๋งที่สุดเท่าที่เคยมีมา ช่างเป็นข้อเสนอที่เมตตากรุณาจริงๆ และก็เป็นสิ่งที่หนูไม่ต้องการเลยอ่ะ หนูเกรงว่าหนูจะต้องตอบว่าไม่ล่ะ ขอบคุณ <laughs> ไม่ใจดีพ่อเลยว่ะ <laughs> ขอยุ่งเรื่องชาวบ้านหน่อยครับ มาเหอะหน้าลูก เอาหน่ามีเหตุผลหน่อยสิ หรือว่าเตรียมพร้อมที่จะ อะไรวะ ultra mega ที่น่าอับอาย อย่าให้พ่อมีน้ำโหนะ <laughs> ไม่งั้นพ่อจะนี่เลยใช้ท่าน้ำรอเลยนะ แผ่เสียงคำรามของพ่อเลยนะ อ่ะหนูคงรับมือได้ยากอ่ะ หากพ่อทำเช่นนั้นอ่ะ ขอบคุณ ดูเป็นหญิงที่แบบแม่งไม่แยแสเลย โทษนะคะ ฮัลโหล อ่ะ เราเหรอ ทำไมอ่ะ เนี่ย พ่อของฉันอ่ะดื้อด้านโคตรๆเลยอ่ะ และเขาก็ไม่ยอมปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียว ช่วยฉันหน่อยได้ไหม ผมเป็นคนที่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านครับ ครับ ช่วยครับ <laughs> ยอดเลยอ่ะ งั้นก็ขอให้มี <laughs> ช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมกับคนแก่นะ ว่าเขาคนแก่ เฮ้ย ช้าก่อนไอ้หนู ครับ จะว่าไงดีล่ะสำหรับนายที่เข้ามาจุนจ้านเรื่องครอบครัวของฉัน แต่หากนายชนะฉันขาดลอยแล้วก็ เลดี้ตัวน้อยคนนี้เนี่ยจะเป็นอิสระ นี่ลุงอะไรเนี่ย <laughs> ฉันชื่อของฉันก็คือเพียวนี่ ผมรู้แล้วครับ รับประกันได้เลย ฉันน่ะคือคนที่โคตรร้ายกาจที่สุดในการ battle ต้องพูดขนาดนี้เลย มาครับ แมตช์แรกก็เจอเหรอ เหมือนตอนสู้กับนี่แหละ สู้กับคาร่า มาครับ challenge กับโปเกมอนเทรนเนอร์พิโอนี่ ตัวแรกเขาส่งมาก็คือ ไดโอโด นี่มันมอนเหมือนกับ ท่านประธานโรสเลยนะครับเนี่ย <laughs> นายเป็นคนที่กล้าหาญคนหนึ่งที่กล้าที่ต่อกรกับหัวหน้ายิมอย่างฉัน นานี้ นี่นายเป็นหัวหน้ายิมงั้นเหรอ ไม่อยากรู้มาก่อนนะเนี่ย หัวหน้ายิมธาตุเหล็กเหรอ อ้าวผมเข้าใจมาตลอดว่า เธอเป็นผู้เชี่ยวชาญธาตุเหล็กน่าจะเป็นท่านประธานโรสนะครับ ท่านประธานโรสกับพิวนี่เนี่ยหน้าตาคล้ายกันมากนะครับ เพราะว่าผมเคยไปเจออยู่ <laughs> ไม่แล้วไม่แล้ว แต่ระวังตัวไว้ไอ้หนูข้างหน้า battle ของฉัน จริงเหรอจริงเหรอเนี่ยตัวอะไรตัวอะไร เฮ้ยผมเวลเด็กว่ะ <laughs> อูชิบหายแล้วเวลกระจุยเลย เดี๋ยวนะแม่งเอ้ย ผมลืมเอาเด็กออกเด็กเวลฟรีเลย จริงๆเด็กพวกนี้มันเป็นเด็กที่ ไม่ผ่านนะครับ IV มันไม่ได้เรื่องนะครับเนี่ยโอ้แล้วผมต้องกดกี่ตัววะเนี่ยใครจะไปนึกว่าจะต้องมาเจอคนเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเล่นมุกเดิมนะ แบบว่าออกมาปุ๊บ battle เลยอะ ผมหวังว่าจะให้พิวนี่เป็นตัวร้ายนะครับเพราะว่า ท่านประธานโรสเขา ดูยังร้ายไม่สุดสำหรับผม ผมอยากให้เขายึดครองโลกด้วยเพราะมันในตำนานอะ เป็นไปได้ไหมวะเนี่ย อย่า spoil ผมแล้วกันผมไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยเกี่ยวกับเนื้อเรื่องเนี่ย หมดยังเนี่ยยังไม่หมดอีกเหรอ อ่ะมา หมดแล้วครับ มาตัวต่อไปตัวอะไรครับได้ข่าวว่าเป็นเธอของฉัน ส่งบอสโกโดล่าครับ โอ้ยนี่ตัวใหม่นั่นเนี่ย แข็งแกร่งดังเหล็กกล้ายิ่งตียิ่งแข็งแกร่งมากกว่าไปอันตราเมกา และยังหนักแน่น อย่างนั้นเหรอครับเอานี่ไปกินเลยครับ สุดยอดลูกเตะครับ ไพโรบอลครับอาคีสลาตัน บากานา ชิบหาย โอ้ ชิด <laughs> ชิด <laughs> ชิบหายแล้วครับ เราอยู่ในจุดที่ยากลำบากแล้วล่ะครับในเมื่อเด็กๆของเรานะครับต้องออกมาตายทีละตัวครับถ้าเป็นนัสเราที่ตายเรียงตัวแล้วนะเนี่ย <laughs> แบบโอ้โหแม่งเอ้ยจะเวลเด็ก นี่คือไม่เวลเด็กนะครับ <laughs> เด็กๆพวกนี้คือยังไงก็ต้องถูก release อยู่ดีนะครับเดี๋ยวเติมเลือดแป๊บหนึ่ง โยกิระจัง body press โอ้แต่ครับอย่างงี้ ทับเด็ก เรียบร้อยครับ แล้วผมจะต้องเปลี่ยนท่าตัวเองด้วยเนี่ย คือถ้าไฟติดฮะ มีเบอร์รี่ด้วยเหรอ อู้ ถ้าเกิดมันเป็น ability sturdy นี่คือแบบต่อให้ผมเตะมันคูณ2หรือเข้าทางไปมันก็ไม่ตายนะ บ้าน่ะเราจะมาแพ้กับคนแบบโอ้มัน70นี่หว่าผมนึกว่า60 <laughs> เพิ่งเห็นเวลอ่ะ เดี๋ยวนะอ่ะสักพักไปก่อนครับ เปลี่ยนตัวเองครับเป็นธาตุมืดครับ นี่เนี่ย ไม่ค่อยเข้าเลยวะ ชิบหายเหมือนเราจะมีปัญหากับ Stone Edge ว่ะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่คิดนี่ว่ะ จริงดิ เอาจริงดิ ต้องไพโรบอลพีชีไปแล้วเนี่ย กิก้าอิมแพคแล้วก็ไม่เข้าแน่นอน อ่ะไพโรบอลครับ จริงๆก็กะว่าจะเติมเลือดอีกทีนึงนะเนี่ยแต่ว่ากะหวังว่าน่าจะเข้า มันไม่ตาย เฮ้ย ผมว่านะผมต้องเปลี่ยนตัวแล้วล่ะให้มันเลเวลมาสัก70อ่ะ เอาล่ะมันต้องตามเพราะลูกเห็บนี่แหละแต่ปัญหาคือผมอยากให้พวกเด็กๆนี่ตาย เอาจริงๆนะ ตรงจุดนี้มันไม่ควรแพ้เว้ย <laughs> แต่เราพลาด เพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนที่ซื้อ DLC มานะมันต้องไม่แพ้เว้ย <laughs> ถ้าผมพกมาตัวเดียวนะผมแตกไปแล้วถ้าผมพกเอสเวอร์มาอะไรเงี้ยกลับไปดิ เรียบร้อยครับ พี่บอสล่วงไปแล้ว โอเค จบแล้ว เป็นไงว่าไง คาดว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ของฉันที่จะประท้วง มันแปลว่าประท้วงวะ แปลว่าประท้วงที่เราจะมาขัดเรื่องลูกสาวนะ ยังจะขำอีกเหรอเนี่ยนี่แพ้นะ <laughs> ดูฉันสิ บอกจัดให้หนักจะเอาชนะคนที่เด็กกว่าอย่างนาย หาใครหาลูกสาวเหรอลูกสาวหนีไปแล้วดิ <laughs> ไม่ ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของฉันหายตัวไปแล้วลูกไปไหนกันนะเนียที่รัก เดี๋ยวนะนี่อะไรเนี่ยดาริงลูกสาวของคุณเหรอฮะ คุณแน่ใจนะสำหรับคำว่าที่รักคำนี้เนี่ย นี่แล้วกัน แน่นอนที่สุด เพราะเนียเป็นที่รักของฉันลูกสาวที่พ่อรักยิ่ง ฉันน่ะเป็นคนพาลูกมาที่นี่เพื่อทริปสมานฉันท์พ่อ และลูกสาวครั้งแรกเลย แล้วดูตอนนี้สิ เธอคว้าเทรนเนอร์อิโนอิเนที่เธอพบเนี่ยใช้เขาเป็นตัวล่อและบังคับเขาให้สู้แม่นั่นแหละน่าเนีย เนียจริงเลยนะ <laughs> จะชมลูกอีกนะ หรือนี่คือการแสดงความรักที่มีต่อพ่อของเธอกันนะ <laughs> ไม่เกี่ยวกันเลย อ้าวมีช้อยเลยวะคงจะเป็นแบบนั้นถามจริงใช่เหรอคงจะเป็นแบบนั้นมั้ง นั่นแหละนะก็เป็นประเภทของเธอแหละมีท้ายด้วยว่ะอันตราเมกา เจ้าเล่ห์ว่าไหมล่ะ มีท่าทางนี้ด้วยวะ ถึงกันนั้นไม่มีลูกแล้ว พ่อก็ไม่สามารถที่จะออกผจญภัยไปยังจุดต่างๆของตำนานที่พ่อได้แผนไว้สำหรับเราอีกแล้ว เขาวางแผนเอาไว้สินะเนี่ย ลูกเคยพูดถึงว่าอยากจะไปที่ที่หนึ่ง ก็เรียกว่าแม็กแลใช่ไหมนะ คงใช่มั้งจะพึมพำทำไม ดูเหมือนว่าลูกต้องการให้พ่อแก่ที่แสนดีคนนี้ไล่ตามลูกเอาละ ลูกไม่ต้องกังวล พ่อจะไม่ยอมที่จะเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์แน่ นั่นแหละ นั่นหมายความว่าเวลานี้เนี่ยฉันจะต้อง move on เป็นกำลังใจให้สำหรับการ battle ไว้เจอกันนะไอ้หนูดูแลโปเกมอนที่แข็งแกร่งของนายให้ดี เด็กๆผมเหรอ ลุงนี่ฟาดผมเรียบหมดเลยเนี่ย ชนะแล้วแล้วไงอ่ะจบแค่นี้เหรอ บ้านะเดี๋ยวก่อนผมเอาเด็กๆออกก่อนแป๊บนึง เด็กๆนี่ <laughs> ตัวถ่วงเวลาผมเลยแน่นอนครับว่าผมจะ release มันทิ้งนะครับ เพราะเด็กพวกนี้เนี่ยหมดประโยชน์แล้ว ไม่งั้นเราคงไปแพ้กับ พีโอนี่ไปแล้วเนี่ย จริงๆผมอยากจับมอนนะอยากจับมอนที่เนี่ยเอาสักตัวหนึ่งก่อนแล้วกัน ผมไป2ตัวก่อน <laughs> เอาละไหน มีมอนอะไรให้จับบ้าง เอ้ยสวาบรู เฮ้ยผมอยากได้ฟิจิโออ่ะ ฟิจิโอขอจับหน่อย จริงๆฟิจิโอเนี่ยเป็นโปเกมอนน้ำแข็งที่ <laughs> จริงๆนะผมลืมมันด้วยซ้ำว่ามันเคยเป็นโปเกมอนมาก่อน ไอ้นี้พูดจากแบบ จากใจนะ อ่ะ Quick Ball ครับ เอาล่ะเดี๋ยวผมอ้าวชิบหายผมจะพูดว่าผมจะเลี้ยงฟิจิโอเล่น Acid Armor ไม่กลัวไฟเหรอ งั้นเรา Sucker Punch ดูครับ Sucker Punch แบบเบาๆโดนไหมโดนไหมโดนไหม โดนไปดิปัก เฮ้ยตลกแล้วตลกแล้วเชียร์โคตกใจหมด <laughs> นาสล็อกนี่ยุ่งเลยเนี่ย แค่นี้พอแล้วมั้งอ่ะ Ultra Ball ครับ เป็นไง ต้องติดแล้วแหละ ฝีมือระดับผมอ่ะ โอเคเรียบร้อยครับ ได้แล้วครับฟิจิโอครับและนี่คือโปเกมอนตัวแรกครับในThe Crown Tundra นะครับ มาฟิจิโอ ว่าแต่โปเกมอนมันไม่ตามหลังหรอ หรือมันต้องเล่นระดับหนึ่งวะ ถึงมันจะขึ้น โอเค ผมอยากใส่ชุดหน่วยสำรวจแล้วอะ ผมชอบชุดหน่วยสำรวจมากมันดูอบอุ่นมากเลยอะเฮ้ยน่าอะไรอะ เฮ้ยเดี๋ยว คงไม่น่าใช่มั้ง คือจำได้ว่า ผมเข้าใจมาตลอดนะว่าโปเกมอนฟอสซิลเนี่ย มันจะต้องถูกคืนชีพ แต่ว่า รู้สึกว่าภาค XY มันอนิเมะ มันบางคนมันก็เลี้ยงได้อ้าวเข้าฉากว่ะ อยู่ๆมันก็ฟื้นคืนชีพหมายถึงว่าโปเกมอนฟอสซิลอะดึกดำบรรพ์อะ อ่าฮ่าที่นี่สินะคงจะเป็น แม็กแลที่เนียพูดถึง นั่นก็หมายความว่าลูกสาวของฉันน่ะอยู่ที่นั่นตอนนี้ คงกำลังขำคิกคักเกี่ยวกับThe Max โปเกมอนหายาก ที่เราคิกคักปะวะคิกเกิล เฮ้ยโอ้ น่าอีกแล้วอ่ะ ว่าไงหนู นายก็จะมากับเขาด้วยเหรอ ครับ ใช่ผมจะไปใช่ถูกแล้ว ใช่เลยรอก่อนนะเนียลูกรัก พ่อกำลังไป เดี๋ยว ผมรู้สึกว่าเพียวนี่นี่ไม่น่าใช่สิ่งที่ผมคาดหวังเอาไว้เลย ดูเหมือนมันจะกลายเป็นตัวโจ๊กไงก็ไม่รู้อ่ะ มันแบบ มันอารมณ์แบบสไตล์การพูดมันแบบมันเล่นๆเยอะอ่ะมันดูไม่น่าจริงจังได้อ่ะ แต่ว่าแค่นี้เหรอ มีแค่นี้เหรอเดี๋ยวผมค่อยเข้าก่อนแล้วกัน ตรงนี้มีอะไรสนุกโอ้มียูคิโน ส่วนใหญ่ก็จะมีทาบุนเนะด้วยว่ะ โอ้ตรงนี้หมู่บ้านว่ะ บอกเลยนะครับ สำรวจครับ <laughs> เข้าการสำรวจเลยครับ นี่อะไรอ่ะ ที่นี่ที่ไหนครับ Freezing Ton เหรอ Freezing Ton โอเค งั้นเดี๋ยวผม save ไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้ต่อใน part หน้านะครับ ขอไปนอนก่อนดีกว่า ใน part ต่อไปเดี๋ยวไว้เจอกันต่อนะครับ มาดูกันว่า เนื้อเรื่อง DLC นี้มันเกี่ยวกับอะไรนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกัน ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอเคครับ และเราครับไว้เจอกันใหม่ครับ ใน part หน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ